สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ตู่จะมาพูดในเรื่องของการตั้งค่าโปรแกรมของคุณในทุกวันนะคะ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เรียกว่าตู่ทำเป็นกิจวัตรประจำวันของตู่ไปเลย หลังจากที่อาบน้ำเสร็จเนี่ย ตู่ก็จะมา reset ตัวเอง reset ใหม่ว่า เราจะตั้งค่าตัวเองยังไง reset ค่าตัวเองก่อน แล้วก็เลยตั้งค่าใหม่ ปรับใหม่ จูนใหม่ทุกอย่าง แบบที่ตู่ปูพื้นทุกคลิปมาตลอดในเรื่องของโปรแกรมจิตของเรา ที่ตู่เรียกเสมอว่ามันคือโปรแกรมจิตมนุษย์ ตัวเราร่างกายเราจิตของเราถูกเซตมาตามแบบฉบับที่ Higher Self ของทุกคนต้องการให้เป็น และตามแบบฉบับที่ทุกคนน่ะ เป็นมาก่อนหน้าที่จะลงมาเกิดในชาติภพนี้ สะสมทุกตัวตนทุกภพชาติเอาไว้ในตัวคุณ ไม่ว่าคุณเคยเป็นตัวตนแบบไหน ตัวตนตอนนี้คุณก็ได้รับผลกระทบมาด้วยตามค่าโรงงานที่คุณเคยถูกเซตมา เพราะฉะนั้นพอถึงจุดเนี้ยที่เรารู้ความจริงเกี่ยวกับส่วนนี้ว่าตัวเราเป็นแค่โปรแกรม เมื่อมองไปถึงโปรแกรมหรือชุดคำสั่งคำสั่งหนึ่งที่มันมีข้อมูลอยู่ ข้อมูลตรงเนี้ยมันสามารถปรับแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นตู่เลยเลือกที่จะ สั่งตัวเองทุกวัน เปลี่ยนโปรแกรมตัวเองทุกวัน แล้วก็เคลียร์ reset ข้อมูลตัวเองทุกวัน นี่คือกิจวัตรประจำวัน เหมือนเราต้องแปรงฟันอาบน้ำมันเป็นแบบนั้นเลย ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนทราบว่า กระบวนการนี้มันสำคัญแค่ไหน เวลาที่ทุกคนนะคะที่ยังทำงานต้องออกไปข้างนอก ไปเจอผู้คนไปเจอสถานการณ์มากมายหลากหลายมากๆ ไม่ว่าคุณเจอใครก็ตามแต่ คุณจะได้รับพลังงานของพวกเขามาด้วย หรือแม้กระทั่งพลังงานลบที่มันออกมาจากตัวคุณเอง ในขณะที่คุณคิดลบ โมโหโกรธคนอื่น พลังงานลบเหล่านั้นมันก็ยังค้างค้างอยู่ในตัวคุณ ความคิดลบเหล่านั้นมันก็ยังค้างค้างอยู่ในตัวคุณ แล้วคุณต้องทำยังไง เวลาที่คุณไปเจอผู้คนหลากหลายมากมาย พลังงานของทุกคนไม่เหมือนกัน บางคนเขาอาจจะเก็บความเศร้าหรือว่าเก็บอารมณ์ลบๆไว้ หรือเขาก็จะมีพลังงานอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะมา reset ค่าตัวเองใหม่ แปลว่าทุกวัน ทุกคนจะต้องมีเวลาในการเคลียร์ตัวเอง กลับมา อาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย แล้วก็เคลียร์ตัวเองระหว่างอาบน้ำก็ได้ หรือหลังอาบน้ำก็ได้ มองว่าตัวเราเนี่ยเป็นเหมือนพลังงาน และทีนี้พลังงานเนี่ย มันสามารถถูกถ่ายเทมาให้กันและกันได้ แล้วตอนนี้คุณไม่รู้ว่ามีพลังงานของใครที่ถ่ายเทมาอยู่ที่คุณบ้าง มันไม่ใช่แค่เหมือนพลังงานหรอกตัวพวกเราเนี่ยทุกคนเป็นพลังงานหมดแหละค่ะ และทีนี้มันถูกถ่ายเทมาที่คุณเนี่ย คุณก็ได้รับของพวกเขามาแล้ว เพราะฉะนั้นคุณต้องเคลียร์บ่อยมาก ค่อนข้างที่จะต้องทำงานกับตัวเองทุกวันหลังจากที่คุณกลับมาจากที่ไหนก็ตามแต่อาจจะไม่ใช่ที่ทำงาน อาจจะไปที่อื่นที่มีผู้คนหลากหลาย เจอสถานการณ์ลบๆระหว่างขับรถก็ไปเจอรถปาดหน้าอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เผลอคิดลบเผลอด่าเขาไปแล้วอันนั้นแหละคุณก็สร้าง energy ลบภายในตัวเองแหละ บางคนก็ไปเจอรถติดก็รู้สึกแบบ มันเหนื่อยมันล้าไปหมดแค่รถติดทำไมถึงเหนื่อยขนาดนี้เป็นเพราะว่าในสภาวะแวดล้อมทุกอย่างเนาะต่อให้มนุษย์เนี่ยไม่ได้มาตัวติดกันเป็นรถทุกคันมาติดกันปุ๊บเนี่ยทุกคนเนี่ยก็โหทั้งรีบทั้งโมโหทั้งเครียดทั้งทุกอย่างมันมรสุมอยู่ตรงนั้นนะคะพลังงานมันก็สุมรวมอยู่ตรงนั้นก็ทำให้คุณเครียดได้เหมือนกันให้คุณติดพลังงานเหล่านั้นได้เหมือนกันต่อให้คุณบอกตัวเองว่า คุณเบาสบายคุณไม่รีบร้อนแต่ถ้าคนอื่นรถข้างๆรีบร้อนคุณก็อาจจะได้รับของเขามาเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น ก็เลยต้องมีการเคลียร์การ reset ค่าตัวเองก่อนที่คุณจะนอนหลับไป แนะนำทำก่อนนอนทำก่อนที่คุณจะเข้านอนดีที่สุดเพราะถ้าคุณนำพลังงานเนี้ยเก็บไปด้วยตอนนอนคุณอาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับนอนก็จริงแต่รู้สึกเหมือนตัวเอง นอนแล้วเหนื่อยตื่นมาก็เหนื่อยเหมือนคุณแบกอะไรเข้าไปนอนด้วยบางทีนอนก็ฝันร้ายไปเห็นอะไรที่ไม่ดีไม่ดีในฝันหรือว่านอนก็รู้สึกเครียดรู้สึกแบบเกร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นสภาวะหนึ่งที่พลังงานมันสะสม เพราะฉะนั้นในทุกวันนะคะต้องมีการเคลียร์อาจจะเคลียร์ผ่านสมาธิ การฟังขันธิเบส singing bowl ต่างๆนะคะ ก็สามารถช่วยคุณได้ก็มันจะเป็นวิถีทางของใครวิถีทางของมันถ้าใครถูกฝึกให้ปั่นจักระก็สามารถปั่นจักระก่อนที่คุณจะเข้านอนได้เพื่อเคลียร์ล้างต่างๆแต่กระบวนการเหล่านี้ตู่จะชอบทำตอนอาบน้ำระหว่างที่เรา ให้น้ำผ่านตัวเราก็จะจินตนาการว่าทุกอย่างพลังงานทุกคนพลังงานทุกอย่างที่ติดมากับเราถูกล้างออกไปด้วยหลังจากนั้นก็ทำสมาธิในห้องน้ำไปเลยระหว่างที่เปิดน้ำก็ทำสมาธิในห้องน้ำไปเลยให้ตัวเองสงบไปในครั้งเดียวเลยนะคะตอนนั้นร่างกายมันจะเบาสบายแล้วก็เย็นทำให้สมาธิมันเข้าง่ายด้วยก็แล้วแต่คนว่าถนัดแบบไหนนะคะเสร็จแล้วในเรื่องของการตั้งค่าโปรแกรมเนาะตู่จะตั้งค่าโปรแกรมของตัวเองในตอนเช้า ในทุกตอนเช้าก็คือตื่นขึ้นมา ตอนตื่นขึ้นมาเนี่ยโปรแกรมแรกที่ต้องตั้งคือจะต้องกอดตัวเองจะต้องบอกตัวเองและว่ารักและขอบคุณเหมือนเรากำลังสื่อสารเข้าไปในตัวเราสื่อสารเข้าไปหา Higher Self ในร่างกายเราในทุกเซลล์ในทุกส่วนของร่างกายเราอันนี้คือการตั้งค่าโปรแกรมแรกคือการเติมความรักให้กับตัวเองก่อน ความรักนี้มันก็จะไปอยู่ในโปรแกรมจิตเราพอเราทำซ้ำๆเนี่ยโปรแกรมจิตเราเนี่ยมันก็จะรู้สึกเหมือนมันถูกเติมเต็มมันมีความรักเต็มเปี่ยมอยู่ในนั้นเต็มที่อันนี้คือการเซตทุกอย่าง เสร็จแล้วพอตอนอาบน้ำเสร็จตู่ก็จะนั่งสมาธิต่อเพื่อเซตตัวเองว่าวันนี้ ฉันต้องการอะไร ฉันจะเป็นยังไงฉันจะเป็นใคร ก็จะบอกตัวเองเหมือนเป็นการบอกว่าวันนี้ฉันจะรับบทบาทอะไร ฉันจะเป็นคนเข้มแข็งจะเป็นความรักจะเป็นความถี่ที่สูงหรือว่า จะเป็นของขวัญให้กับคนอื่นก็แล้วแต่คือเซตตัวเองว่าวันนี้จะเป็นอะไรโปรแกรมของฉันจะทำหน้าที่อะไรในวันนี้จะรับบทบาทอะไร วันนี้จะเป็นคนที่ชนะเป็นผู้ชนะ10ทิศอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปค่ะเราสามารถเหมือนสั่งตัวเองได้ทุกอย่างเท่าที่คุณอยากจะเป็นยกเว้นสั่งให้ตัวเองทำเป็นไปทำในสิ่งไม่ดีนะเพราะอะไรก็ตามนะอย่างที่ตู่บอกถ้าคุณสั่งให้ตัวเองทำในสิ่งไม่ดีแล้วคุณทำต่อให้คุณพูดแล้วคุณไม่ทำก็ตามแต่พูดในสิ่งที่ไม่ดีอะไรก็ตามแต่มันลงไปหมด เพราะฉะนั้นมันจะไปแสดงเป็นเรื่องจริงเป็นความจริงทุกอย่างทุกอย่างที่คุณพูดทุกอย่างที่คุณคิดทุกอย่างที่คุณทำไม่ว่าอยู่ในเชิงบวกหรือเชิงลบเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีมันจะบันทึกไปหมดมันถือว่าคุณเซตตัวเองให้เป็นแบบนั้นมันถือว่าคุณอะเซตตั้งค่าโปรแกรมจิตของคุณให้เป็นแบบนั้น นะคะมันไม่ได้สนใจว่ามันเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีแต่นั่นคือคำสั่งที่ออกมาจากคุณเพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับคำพูดความคิดการกระทำให้มากที่สุดมีสติจับทุกความคิดของคุณและไม่ว่าตอนนี้ชีวิตคุณเจออะไรอยู่ไม่ว่ามันจะดูลำบากแค่ไหนหรือว่าดูว่าชีวิตมันไม่สามารถก้าวหน้าไปจากที่เป็นอยู่ก็พยายามค่ะพยายามอย่าตอกย้ำตัวเอง เช่นตอนเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าอ๋อเงินฉันก็มีน้อยแล้วคุณยิ่งพูดว่าโอ้ยเดี๋ยวมันก็มีน้อยแบบนี้ไปตลอดแหละหาเงินก็ยากนู่นนี่นั่นอ่ะยกตัวอย่างอย่างนี้ถ้าคุณยิ่งตอกย้ำตัวเองแบบเนี้ยคุณกำลังเซตและตั้งค่าจิตของตัวเองให้เป็นตามสิ่งที่คุณพูดแม้แต่คิดก็ด้วย คุณกำลังตั้งค่าโปรแกรมให้เป็นคนที่มีเงินน้อยไปตลอดชีวิต และถ้าใครตั้งค่าโปรแกรมว่าตัวเองเนี่ยขาดความรัก ขาดความรักขาดรักแท้ไม่มีคู่ครองที่ดีแล้วก็คิดว่าก็บอกตัวเองว่าโหชาตินี้คงหาไม่ได้หรอกคู่ครองดีๆความรักที่ดีฉันคงหาไม่ได้หรอกแบบเนี้ยตอกย้ำว่าตัวเองทีนี้นะคุณก็หาไม่ได้จริงๆคุณจะไปเจอกับอะไรก็ไม่รู้ตามที่คุณเซตตัวเองไว้บางคนเนี่ยก็ชอบด่าตัวเองตู่เคยเจอคนที่เขาชอบด่าตัวเองว่าอ่ะโง่จังทำไมเราโง่จังนู่นนี่นั่น ตู่ก็จะเตือนว่าอย่าด่าตัวเองมันเป็นการเซตเข้าไปในใจคุณว่าคุณโง่ แบบนี้ค่ะอันนี้ไม่ได้ด่าคนอื่นนะคะแต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ตู่เจอชัดๆเลยว่าโอ้โหพอเขายิ่งด่าตัวเองเขายิ่งเป็นแบบนั้นมันยิ่งเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขา ดูแบบ คิดไม่ได้ดูแบบโง่ขึ้นมาหลายครั้งหลายคราวอันนี้คือตัวอย่างนะไม่ได้ด่าใครแต่ก็คือมันทำให้เรารู้ว่าไม่ว่าอะไรที่เขาคิดเขาพูดกับตัวเองมันแสดงออกหมดเลย ยิ่งด่าตัวเองซ้ำๆไม่ว่าคุณด่าตัวเองว่าอะไรก็ตามแต่ งี่เง่า ไม่เก่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่ตอกย้ำเข้าไปในจิตตัวเองคุณกำลัง บอกให้ตัวเองเป็นสิ่งนั้นซ้ำๆให้ตัวเองได้เจอกับสิ่งนั้นซ้ำๆแล้วคุณก็จะแก้ปัญหานั้นไม่ได้ต้นเหตุของคุณก็มาจากตัวคุณเองที่คุณสั่งตัวเองให้เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่พลาดหรือไม่ดีอะไรก็ตามแต่ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยตัวเองแล้วบอกว่าฉันจะทำให้ดีกว่านี้ในวันต่อๆไป ฉันจะทำให้ดีกว่านี้ในวันข้างหน้าข้างหน้านี้ จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ถ้าคุณรู้ว่านี่คือความผิดพลาด ถ้าคุณรู้ว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่ไม่ดี มีสติรู้ตัว พยายามไม่ว่าไม่ด่าตัวเอง ให้อภัยและตักเตือนตัวเองครั้งหน้าจะไม่เป็นแบบนี้ สัญญากับตัวเอง เพื่อจะให้ทำให้มันดีขึ้นกว่านี้นะคะ แต่ว่าอย่าพยายามตอกย้ำเขาด้วยการด่าว่าเขา ถือว่าเขาเป็นเด็กคนหนึ่งที่อยู่ภายในตัวคุณแล้วกัน แล้วคุณต้องทนุถนอมเขาอะแต่ไม่ใช่ว่าตามใจเขาซะทุกอย่างจนเขาเสียคนเหมือนคุณเลี้ยงลูกอะเวลาที่คุณแบบให้กับตัวเองหรือว่าบอกอะไรกับตัวเองเหมือนคุณเลี้ยงลูกคนหนึ่งที่ อยากให้เขาอยู่ในลู่ในทางที่คุณต้องการ แต่ คุณก็ไม่อยากไปว่าไปด่าเขาหรือว่าไปตีเขาอยากให้เขาได้มีอิสรภาพ อยากให้เขาได้เดินตามเส้นทางที่เขาอยากจะเดิน แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขาเดินผิด คุณก็พร้อมที่จะให้อภัย พร้อม support และก็พร้อมที่จะทำให้เขาเข้ามาสู่ในเส้นทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ไปอวยเขาจนเขาเดินผิดทางนะคะ เหมือนคุณกำลังเลี้ยงเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในตัวคุณ คุณมองว่าแบบนั้นดีกว่า แล้วคุณก็เลยตั้งค่าให้เขาเป็นในแบบที่คุณต้องการ มองว่าตัวคุณข้างในน่ะ เขาเป็นในสิ่งที่คุณต้องการได้ คุณจะตั้งค่าให้เขาเป็นยังไงล่ะ ลองใช้เวลาแต่ละวันมองว่าคุณอยากได้อะไร อยากเป็นยังไง อยากรับบทบาทไหนในชีวิต ต่อให้คุณถูกเซตตั้งค่ามาตั้งแต่แรกเป็นแบบไหนก็ตามแต่ soul plan ของคุณหลักๆเป็นยังไงก็ตามแต่ ถ้าเกิด soul plan มันวางลงมาแบบนี้หลักๆปุ๊บ แล้วเขากำลังทดสอบคุณว่าคุณสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ไหม ยิ่งในชาติสุดท้ายนะที่เราเกิดลงมาเนี่ย มันยิ่งเป็นสิ่งที่ความลับนี้จะต้องถูกเปิดเผยให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนสามารถแก้ไขชีวิตตัวเองได้ ให้เป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้ ไม่ว่าการเซตค่าของคุณมันจะมาแบบศูนย์หรือติดลบก็ตาม แต่เมื่อไหร่ถึงเวลาของคุณที่คุณรู้ความจริงว่า ฉันสั่งตัวเองได้ว่าฉันอยากจะเป็นอะไร ฉันมอบบทบาทให้กับตัวเองได้ว่าฉันจะรับบทยังไง จะเป็นคนยังไง จะเป็นความรัก จะเป็นแสงสว่าง จะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่คุณแบบสั่งให้ตัวเองไปในทิศทางที่ดี เมื่อคุณรู้แบบนี้แล้วว่ามันจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พอคุณทำเป็นกิจวัตรประจำวัน ไม่ใช่ทำวันสองวันแล้วเลิกนะคะ คือทุกวันนี้ตู่ทำมาเป็นปีแล้วในการสั่งตัวเองว่าตู่อยากเป็นอะไรบนโลก อยากรับบทบาทไหนบนโลกนะคะ ก็เลยทำแบบนี้มาเป็นปีแล้ว ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ Higher Self เขาอยากให้เราทำเพื่อให้เราชัดเจนกับตัวเองว่าเราอยากเป็นอะไร แล้วพอมันถูกเซตค่าตั้งค่าแบบนี้มาเรื่อยๆ เส้นทางต่างๆ มันจะเริ่มเข้ามาเอง เพราะเราเซตตัวเองมาก่อนนะคะ เริ่มจากในตัวเราก่อนว่าเซตตัวเองเป็นอะไร เดี๋ยวเส้นทางที่มันจะเป็นไปตามที่เราเซตน่ะ มันจะเข้ามาเอง มันจะค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ มันจะมา support เราเรื่อยๆ นู่นนี่นั่น ตามสิ่งที่เราเซตตัวเอง ถ้าคุณเซตตัวเองเป็นความอุดมสมบูรณ์ คุณก็จะเจอความอุดมสมบูรณ์ตลอดทาง เพราะตัวคุณมันเป็นความอุดมสมบูรณ์แล้ว มันก็เลยไปดึงดูดความอุดมสมบูรณ์มาด้วย ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ตู่พอจะแนะนำได้ว่าทุกคนควรเพิ่มกิจวัตรประจำวันคืออะไร ก็คือการเปลี่ยนโปรแกรมจิต การตั้งค่าโปรแกรมจิตตัวเอง ให้เป็นในแบบที่คุณต้องการ ทำโดยเป็นกิจวัตรประจำวัน ทำไปเป็นปี ต่อให้คุณไม่เห็นอะไรในตอนนี้คุณก็ทำไปเถอะค่ะ วันหนึ่งคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ วันหนึ่งคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวคุณเอง คุณจะมีความสุขขึ้น คุณจะเห็นว่าทุกอย่างมันแสดงออกมาเป็นโลกภายนอกมากขึ้น ถ้าคุณไม่ท้อไปซะก่อน มันเป็นวินัยส่วนตัวที่ ทดสอบคุณด้วยอ่ะ มันเป็นแบบทดสอบคุณด้วยว่าคุณมีวินัยมากแค่ไหน คุณมีความพยายามที่จะเปลี่ยนให้ชีวิตตัวเองไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงของตัวเองที่อยากจะเป็นจริงๆอ่ะ ได้ไหม ตอนนี้มันเป็นเหมือนขั้นตอนทดสอบเหมือนกันนะ เวลาที่เราต้องทำอะไรซ้ำๆกับตัวเอง เวลาที่เราต้องมีระเบียบวินัยกับอะไรสักอย่าง เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ไปอยู่ในสิ่งที่ดีขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้มีความสุขขึ้น ตัวอาจจะไม่ได้เพ่งเล็งไปว่าทุกคนจะต้องร่ำรวยเงินทอง หรือว่าต้องไปอยู่ในเส้นทางของมหาเศรษฐีหรืออะไรนะ แต่ตัวมองว่าไม่ว่าคุณมีเท่าไหร่อ่ะ แต่คุณได้ค้นพบความสุขอ่ะ นั่นคือคุณวินแล้ว นั่นคือคุณสามารถจบเกมชีวิตของตัวเองได้ ไม่ใช่ว่าคุณจะตายไปก่อนนะ แต่หมายความว่าคุณสามารถที่จะไปโดยที่คุณวางทุกอย่างได้ คิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอนิจจัง มันไม่เที่ยงแท้ คิดและรู้มาจากข้างในของคุณจริงๆอ่ะ นั่นคือคุณสามารถจบเกมตัวเองได้ในชาตินี้ โดยที่ไม่ต้องมาลงมาเล่นแล้ว คุณไม่ยึดติดกับอะไรทั้งนั้น ครอบครัว พ่อแม่พี่น้องอะไรกันต่างๆนานาเนี่ย คุณไม่ยึดติด แต่คุณก็รักและดูแลพวกเขา แล้วก็มีความสุขกับชีวิตประจำวันของคุณ ไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่ มีทรัพย์สินเงินทองนู่นนี่นั่นเท่าไหร่ คุณไม่ได้มองว่ามันสำคัญเท่าความสุขของคุณน่ะ ความสุขของคุณมันคือการที่มีเท่าไหร่ ฉันก็มีความสุข มีน้อย ฉันก็มีความสุข มีมาก ฉันก็มีความสุข ไม่ว่ามีอะไรหรือไม่มีอะไร ฉันก็มีความสุข ฉันก็มีความสุข มีโลกที่สวยงาม ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตาม อะไรแบบนี้ มันถ้าเกิดคุณค้นพบตรงเนี้ย คือชีวิตคุณจะเปลี่ยนเลย มุมมองชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเลย ถามว่าตอนนี้เงินยังจำเป็นไหม จำเป็น แต่เมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยน energy ตัวเองให้กลายเป็นความสุขและความอุดมสมบูรณ์ได้ ในทุกรูปแบบนะ ความอุดมสมบูรณ์คืออุดมสมบูรณ์ไปด้วยความรัก การให้ ความอุดมสมบูรณ์ด้วยความสงบ การรักผู้อื่นอย่างไร้เงื่อนไข หรืออะไรก็ตามแต่ คุณสามารถที่จะขอบคุณคนที่เขาทำร้ายคุณได้ คุณสามารถมีความสุขแม้จะเจอสถานการณ์ที่ไม่ดี ตัวบอกเลยว่า energy แบบเนี้ยจะค่อนข้างจะเป็นคนที่ไม่มีคำว่าขาดแคลนนะคะ คือสังเกตว่าถ้าคุณรักษา energy แบบเนี้ยตลอดทุกวันเนี่ย เดี๋ยวเงินทองพวกเนี้ยเขาจะเห็นคุณค่าของคุณเอง เขาจะเห็น energy ของคุณเองว่าคุณเหมาะสมกับเขา เดี๋ยวเขาจะมีเส้นทางที่มาหาคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องไปวิ่งไป เหนื่อยตามหามากด้วยซ้ำนะคะ มันก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ตู่จะบอกทุกคนได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลองฝึกดูค่ะ ลองฝึกที่จะสั่งตัวเองเปลี่ยนโปรแกรมจิตตัวเองดู แล้วก็ทำเป็นชีวิตประจำวันของคุณอะเป็นกิจวัตรประจำวัน เหมือนคุณอาบน้ำสระผมแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณทำอย่างนี้ไปทุกวันเลย ทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็น แล้วก็ไม่ใช่แค่เดือน2เดือนนะคะ บางทีเนี่ยคุณทำไปเป็นปีอ่ะคุณถึงจะเห็นผลก็มี แล้วแต่ว่าคุณรู้สึกเชื่อในตัวเองแค่ไหน อย่างตู่เนี่ยคือเข้าใจแล้วว่าตัวเองเป็นแค่โปรแกรมมันก็เลยง่าย พอเข้าใจว่าข้างในเราอ่ะมันไม่มีอะไรจริงเลย ร่างกาย สภาวะข้างใน สภาวะความคิดต่างๆนานา มันก็เป็นแค่ข้อมูลที่วิ่งรันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย พอมันเข้าใจจากข้างในจริงๆมันเลยสั่งง่าย มันเลยบอกอะไรก็เลยรู้ว่าอ่ะเดี๋ยวพอบอกปุ๊บไปซ้ำๆเดี๋ยวมันก็ไปข้อมูลเนี้ยมันก็ถูกไปจัดเก็บเอง แล้วมันพอมันจัดเก็บซ้ำๆมันก็จะเปลี่ยนแปลงเอง ตัวเราเนี่ยแหละก็จะเปลี่ยนแปลงตามที่เราสั่ง พอตัวเราเปลี่ยนข้างนอกเราก็เปลี่ยน พอเรารู้แบบนี้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องอัตโนมัติมากๆ ก็เลยมีวินัยแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ตัวเองบอกตัวเองทุกครั้ง จะไม่ดึงหรือเสพอะไรที่อยู่ในเชิงลบเข้ามาหาตัวเอง พยายามที่จะอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นบวก ถ้ามีอะไรที่เป็นสถานการณ์ลบ เราจะรีบเคลียร์ตัวเอง ถ้าจำเป็นต้องเผชิญกับมันก็ต้องรีบเคลียร์ตัวเอง โดยเฉพาะการเสพโซเชียลอะไรต่างๆ ช่วงนี้มันจะชอบมีอะไรที่แบบบางท่านก็มาเล่าหรือว่าบางท่านบางทีแบบว่ากำลังดูเพจของตัวเองอะไรเงี้ย ก็จะมีเรื่องเหล่านี้เด้งขึ้นมา ตูจะพยายามปัดออก แล้วก็จะดูแค่สิ่งที่มันจะลงใจ มันทำให้เราเพิ่มพลังงานบวก พวกเนี้ยพยายามหลีกเลี่ยง คุณกำลังสั่งให้ตัวเองเป็นในแบบที่คุณดู ไม่ว่าคุณดูข่าวลบ ดูละครเชิงลบ ดูสื่อแบบไหนก็ตามแต่ที่มันอยู่ในเชิงลบ อกหักดราม่าแยกทางอะไรต่างๆนะ คุณกำลังดึงสิ่งนั้นเข้ามาอยู่ในโปรแกรมตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณแค่ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการอยู่กับตัวเองและยุ่งกับตัวเองให้เยอะที่สุด มองเห็นตัวเอง และสั่งตัวเองให้ไปอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น ตั้งค่าโปรแกรมจิตตัวเองในทุกวันประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ตู่จะให้ข้อมูลเอาไว้ แล้วก็เป็นเหมือนคำแนะนำเนาะว่าชีวิตประจำวันเราทำแบบนี้ก็อยากให้คนอื่นทำด้วย เพราะว่ามันเห็นผลกับตัวเองจริงๆ แล้วอยากให้ทุกคนตั้งค่าโปรแกรมอย่างเงี้ยเป็นกิจวัตรประจำวันอย่างที่บอกไป ย้ำพูดหลายครั้งมากเลยเนาะแต่จริงๆค่ะ เห็นผลแล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทุกคนด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเอาไว้สำหรับทุกคนค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ไปละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจคอร์สเรียน 1111 หรือ 4444 Connect to Higher Self ทุกคนสามารถติดต่อมาได้ที่ Line ID 5D_model community แล้วก็สามารถกดผ่านลิงก์ของ Line หรือว่า Facebook ตรงๆ ได้ที่ข้างล่างคลิป ทั้งตรงข้อมูลเพิ่มเติม และก็คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ของทุกคลิป เพื่อติดต่อมายังชุมชนต้นแบบ 5D นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ